โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการอัมมี่นะครับ ซี เอช เช่นเคยนะครับผมและวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดหนึ่ง นะครับผมเรามาอยู่กับเซิร์ฟที่ชื่อว่า Armcraft พี วี พี อีกแล้วนะฮะเซิร์ฟผมเองเซิร์ฟเดิมนะโอ้ยไม่ใช่ชื่อเซิร์ฟเปลี่ยนแล้วครับผมผมก็ว่ามันผมเห็นคนอื่นเคยตั้งด้วยเนี่ยก็เลยเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟเป็น ArmySurvival แทนฮะก็เพิ่งได้ทำการปรับปรุงใหม่ก็เข้ามาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมได้ปรับปรุงอะไรใหม่ไปบ้างฮะอันนี้ก็คือปรับปรุงสปาใหม่ครับผมทำเป็นปราสาทเลยนะฮะนี่อ๋ออ๋อคนอยากอยู่กล้องอันนี้ก็เป็นคนที่เล่นในเซิร์ฟนะผมก็ชวนมาอยู่ในคลิปด้วยนะฮะอือหือโดดดึงๆกันเต็มเลยสุดยอดมากเอิ่มเอ่อคนนั้นที่ยศ builder เขาเป็นแอดมินเซิร์ฟเราเองนะฮะตอนนี้แอดมินในเซิร์ฟเวอร์มีอยู่สองคนนะฮะอัดยังอ๋ออัดอัดยังอัดใครฮะเขาเจ็บหรือเปล่าไม่ใช่โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปนี่ก็หน้า spawn ใหม่นะผมเป็นปราสาทที่มีขนาดความกว้างจะว่าสิบคูณสิบก็ไม่ใช่ครับผมอืมประมาณนั้นนะประมาณสิบคูณสิบแนวอ่ะมาเอ่อเอิ่มยืนหน้ากล้องเลยครับผมอย่าบังกล้องบ้างอันนี้ก็เป็น Info ArmySurvival ครับผมก็ผมได้ทำการเขียนป้ายไว้ว่ายินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟ ArmySurvival เป็นเซิร์ฟประเภทหาของทำ quest นะครับก็พวกเรื่องทำ quest เนี่ยจะทำในอนาคตนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ทำเซิร์ฟนี้ตายของตกพวกคุณก็ระวังกันด้วยนะครับอันนี้เตือนตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับแอดมินไปดูที่รายชื่อนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเท่าไหร่เขาบอกว่ากดไปดูที่ห้องกดนะครับก็คือผมได้ทำห้องแยกไว้แล้วไม่ได้ทำรวมกับ info ไว้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนใครที่อยากเติมเติมนะครับทักไลน์ผมมาและขอบอกรหัสบัตรเติมเงินโทรศัพท์ เอ ไอ เอส เท่านั้นนะครับหรือเติมให้ผมทางตู้ออนไลน์ไลน์นะครับค้นด้วยเบอร์โทรศัพท์นะผมก็ตามนี้เลยแล้วก็ส่วนใครจะเติมทางออนไลน์ก็เบอร์ผมอยู่ทางซ้ายนะฮะนี่เบอร์ผมโชคดีนะครับกรุณาเคร่งครัดกับกฎด้วยถ้ารายละเอียดที่คุณต้องการอ่านข้างล่างไม่มีก็เชิญไปดูที่ชั้นสองครับก็คือข้างบนปราสาทเรานั่นเองกฎมาดูบ้างกฎผมคิดไม่ออกครับเลยเขียนไม่ค่อยเยอะ ก็คือหนึ่งห้ามทำลายบ้านคนอื่นอยู่แล้วครับ อันนี้ห้ามทำลายเด็ดขาด หนึ่งจุดหนึ่ง ห้ามขโมยของในกล่องคนอื่น หนึ่งจุดสอง ห้ามขโมยพืชผักคนอื่นแม้จะปลูกให้ใหม่ก็ตาม แต่ว่าข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ย อนาคตอาจจะให้ปลูกผักครับผม ตอนนี้ยังไม่ให้ปลูกนะฮะ สอง ห้ามใช้โปรแกรมแฮ็กในเซิร์ฟ สาม ห้ามขอ โอ พี หรือยศต่างๆ โอเค ถามว่าทำผิดกฎแล้วโดนแบนไหม ก็ถ้าเป็นพวกประเภททำลายบ้านคนอื่น ขโมยของในกล่องพวกเนี้ยจะโดนแบน แต่ว่าขอยศขออะไร ถ้าขอบ่อยผมก็เตะเนี่ยไม่แบนหรอก ใจดีนะ อ่า ต่อ อ๋อ อ๋อ อยากอยู่กล้องเหรอ <laughs> ตายแล้ว เอิม อ่า อ่า ให้ ให้สักพักหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ name admin นะครับผม มีใครบ้าง owner มีคนเดียวนะ ก็คือ อาร์มี่นะครับ ที เอช หรือว่าชื่อผมเองในตัวละคร Minecraft เป็นเจ้าของเซิร์ฟชื่อ อาร์ม นะ ก็ builder คนนี้นะครับผม แบกคุง ชื่อแบ็กนะ เป็นผู้ช่วยสร้างเซิร์ฟนะฮะ สร้างสวยดี เออ ไฮ ต่อไปเราไปดูชั้นสองกันนะฮะ วิ่งวิ่งเอ้ย ฝนตก ปิดฝนก่อนครับ สักแป๊บหนึ่ง อ้าว พิมพ์เร็วเกิน มั่วเลย โอเค มันมืดท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเนอะ อ่ะ ทำเซตศูนย์ให้ นี่ก็เป็นตัวในสปาผมนะ เอ้ย อ๋อ ทำให้ทางเข้ามันมีแบบหลากหลายนะ เยอะๆ โอเค นี่ก็เป็นช็อปคนเทพทรูนะฮะ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นช็อป ArmySurvival ซื้อยศนะครับ ก็ยศราคาถูกลงนะครับผม ราคาถูกลงแล้วไง มีข้อแม้ฮะ ต้องซื้อยศ ยศต้องซื้อตามลำดับเท่านั้นนะครับ โอเค พวก builder กับ member จะราคาเท่าเดิมครับผม แต่ว่า mod นี่ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แอดมินก็ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ co-owner ก็ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตั้งแต่ยศ mod นะลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยครับ ให้ราคามันถูกลงนะ คนจะได้มาเล่นเยอะๆนะฮะ กว่าจะเข้าเซิร์ฟได้นี่ลำบากครับผม ตอนนี้มีสี่คน โอเค อ๋อ อันนี้ก็เห็นมาคนช่วยทำอะ ถามว่าข้างบนนั้นเป็นอะไรครับผม เป็นจุดชมวิวนะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ข้างใน ข้างบน นี่ครับ ผมทำเป็นบันไดวนนะ ก็นั่งออกแบบมา ห้าหมื่น ปีได้นะครับ เพิ่งเริ่มทำเมื่อเช้าครับผม นี่ สวยงามนะ อ๋อ มันดูเจ๋งดีอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ ใครที่อยากเล่นนะครับผม ไอ พี อยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีคลิปสกายวอลลงด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราดูกันทีหลังก่อนนะ ผมอาจจะ ลองเล่นสกายวอลสักนิดหนึ่งนะครับผม ดูก่อนว่ามันเล่นได้หรือเปล่า ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่ลงคลิป ไม่สงสัยอะไรกันนะฮะ โอเค คงยังไม่มีอะไรครับผม ถ้า เดี๋ยวผมจะเติม ซื้อไอ้นี่ก่อน ซื้อแล้วนะ ปลั๊กอินช็อปนะผมที่เช็คเงินทำป้ายช็อปซื้อของได้อะไรพวกนั้น นั่นแหละจะน่าทำแล้วผม เดี๋ยวขาดอีกแค่ห้าสิบบาทนะผมผม ยังไม่มีเงินจะเติมนะ ไม่มีใครช่วยผมเลยโหดร้ายนะ มีคนบอกว่าจะช่วยผมสิ้นเดือนนะ ผมพันหนึ่งกับพรุ่งนี้ห้าสิบ คือถ้ามีคนช่วยห้าสิบผมเชื่อนะ แต่พันหนึ่งไม่อยากจะเชื่อเลย อ่ะ ดีครับ ฮะ ใครที่อยากรู้ข่าวสารแนวเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำกลุ่มเฟซไว้เนอะ แล้วก็ให้เข้าไปดูข่าวสารของเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ว่า มีกิจกรรมแมวอะไรบ้างนะครับผม ส่วน เรื่องกิจกรรมกระโดดที่ผมจัดไปเมื่อวานนะครับผม มีผู้ชนะแค่คนเดียวอะ ดีครับคุณผู้ชม เขียนยังผิดเลยลูก เรียนภาษาไทยใหม่ได้นะฮะ โอเค ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ และกดติดตามเพื่อดูการพัฒนาคลิปของผมต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ